คือแล้ว
คือวุฒิเขาเปิดอู่ข้างๆกันแล้วเป็นคู่แข่งกัน
สุดปะ
มึงคิดมึงคิดว่าเขาจะตีกันไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ในช่วงคอมเมนต์กันไว้พี่รับ
คอมเมนต์เหรอ
เขามีกันเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่กล้าเปิดเผยกันหรอกไหมมึงเชื่อกู
ไอ้วุฒิเป็นช่างเปล่า
อ่ะป้าได้ยินนะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะลงคนคนจะ
เอาเลย
จะเอาเลยอ่ะ
เจ๊มาแล้วเหรอ
เอาไอ้วุฒิไปด่าลูกค้า
ด่าลูกค้าก็ตบเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้วุฒิ
ไอ้วุฒิไปดิไอ้วุฒิไปดิมันเป็นช่างที่วุฒิ ไปไปเป็นช่าง
วุฒิเป็นช่างดิ
ไม่รู้แล้วเดี๋ยวผมหาลูกค้าให้เอาปะล่ะ
เอามาเลย
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวขับรถชนคนอ่ะ
ไม่เกินอาทิตย์อ่ะไม่เกินอาทิตย์มีดมีดเจาะยางเข้ากูบอกเลย แล้วกูจะไล่ให้มึงไปเจาะยางให้หมดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้วุฒิมึงก็ไล่ชนเขาจนรถพังแล้วเขามาซ่อม
ไปเผารถเขาไหมครับ
เผารถเขาก็พาวดิวะตำรวจมาอยู่นี่มันก็โดนจับจริงวะ พูดอะไรเหรอตำรวจ
เมื่อกี้
วุฒิแม่งระยำจริงๆ
มีการ
หมายถึงใน จี ที เอ ครับ แล้วกลับบ้านผมจะไปเล่น
ฮะ
ไปเผารถในเกมครับ
อ๋อคือเข้าใจแล้วอันนี้เขาอยู่ที่ช่างไงรอกลับบ้านก่อน
นม นมจมูกมึงเลอะ เลอะแป้งไงชัด
แป้งไหน
ไอ้เหี้ยมึงเล่นแต่เด็กเลยฮะมึงเหวอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่
ไม่มีไม่มีสารเสพติดไม่เคยเสพ
ไอ้เหี้ยทรงมึงได้นะ
โคคงโคเคนไม่รู้จัก
ที่พูดสิ่งผิดกฎหมายผิดไหมเนี่ย
ผิดโดนจับเนี่ยไม่จับอ่ะไม่จับอ่ะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดผมไม่ได้เสพ
ผิด
โคเคน
ไม่มีค้นตัวได้บริสุทธิ์ใจ
ที่นี่มี
ไม่มีโคเคนที่
มีมี
มี
มี
มีจับจับดิ ไม่จับมัน
เสพติดนะ
ค้นตัวค้น
แต่มันพูดถึงสิ่งผิดกฎหมายอ่ะ
พูดถึงพูดถึง
พูดถึงสิ่งผิดกฎหมาย
ที่สาธารณะครับขออนุญาตทำการใส่กุญแจมือถ้าเดินหนีเราจะทำการ
หลบหนี
หลบหนีด้วยนะ
อายุกี่ขวบเนี่ย
เอาไง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เฮ้ยมึงดูมึงดูรถสปอร์ต
กฎหมายผู้เยาว์ด้วยนะไอ้หมึก
พี่ท็อปพาไปหาผบสตางค์
ผมว่าต้องทำโทษไว้เงี้ย เขาพูดสิ่งผิดกฎหมายลงไปซิทอัพไป
เห็นเขาบอกไม่เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปทำคดีแป๊บนึง
นู่นผมซิทอัพ
ไปบอกเขาละ
อ่ะ
ไปไปไปหาตาตั้งก่อน
มึงเป็นหัวหน้าช่างใหญ่เหรอ
กูเป็นเจ้าของ
ปวดหัวเลย
เฮ้ยใช่เหรอ
ซิทอัพ
คุณตำรวจครับคนคุณตำรวจคนนี้เขาใส่ผ้าปิดปากอะครับไอ้น่ะคนคนเสื้อแดงอะครับ
เดี๋ยวรอเจอรอ
ช่องรถครับ
ถอดถอดถอดหน้ากากด้วยนะครับผม
ซิทอัพไม่เจอมีแต่พุทอัพ
ขายอันตรายนะ โอเคครับผม โอเคครับ
ได้
โอเคครับระวังด้วยนะ
อะไรของเขาวะน่ะ
อ่าบุกรุกสถานที่ป่ะจีซัสอันเนี้ย เอา บุกรุกว่าเมื่อกี้
เอาก็ตำรวจสั่งให้ไปซิทอัพอ่ะมีแต่
ตั้งนานเขาสั่งมึงไม่ทำอ่ะ
เออ
นี่มึงจะกวนตีน
ไม่ไม่เขาสั่งเขาสั่งมึงซิทอัพมึงวิดพื้นทำไม
ไม่ไม่มันไม่เจออ่ะ
อีกรอบนึงกูให้เขาจับเลย
เอาก็ผมแค่ลงไปเอง
โหดว่ะ
แค่ลงไปเองไม่ได้บุกรุกสถานที่สักหน่อย สถานที่สาธารณะด้วย ใช่ไหมพี่ชาย
ขอยืมรถหน่อยดิ
ให้หน้าลาย
เดี๋ยวก็ตบปากแตกแล้ว
โอเคครับพี่ชายได้หรอ
ต้องการเหล็กเหรอ กูมีที่จอดแร่นี่หว่า
เฮ้ยวุฒิมันเป็นเบ้เฮียจีอ่ะไอสัตว์เป็นลูกน้องเหรอ
เปล่า
อ่ามันต้องการอะไรวะ
ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
มึงทำไงได้ให้ลูกค้าไม่เข้าร้านมันอ่ะ เดี๋ยวกูให้ตังค์คันละร้อย เอาป่ะ เอาป่ะ
ตอนนี้ในตัวผมแม่งมีตำรวจแล้วก็
หมดแล้ว
ต้นไม้หมอ แต่ไม่รู้ไปทำอะไร
มึงเอาไปทำยามาเด็ดแน่ ต้นไม้หมออ่ะ ตำรวจมึงก็ แอบเข้าไปในสอนอแล้วมึงก็คาบกระบอง <laughs> ตีกระบองอ่ะ
ได้เหรอ
ได้ แต่ถ้าตำรวจเปิดให้มึงกูแบะอาจจะโดนแบนเลยนะดำแต่มึงต้องแอบเข้าไปเองอะ อะไรวะ
แต่ผมเห็นของที่มันทำละ อาจจะยาก
ไม่ ไม่ยาก
น้องผมตี taser ไปยี่สิบห้าทีไม่ติดอ่ะ
ผมก็ตีติด
ใช้ใช้ทีละห้าพันอ่ะ <laughs> แล้วหินหินหน้าสอนอครั้งละสิบก้อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยนานอยู่
ของจริงอยู่
เออที่มีน้ำตาเล็ดอ่ะกูบอกเลย
เออจริง ที่แรกที่จริงอ่ะเป็นตำรวจเวลาโดนอุ้มเปิดอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยโกรธใช่ไหมตอนนี้โกรธนะกูโกรธจริงนะ
โกรธโกรธแล้วนะ โกรธแล้วนะ
เพราะว่าประชาชนคนอื่นเขาเอาเงินไปซื้อรถกันได้แล้วอะ ตำรวจแม่งต้องตี taser อะ
กลับตัวกลับใจไปหาเรื่องใครอ่ะ
เฮ้ยผม นี่ผมอยู่เฉยแล้ว
ดีนะ ทำไมเขาไม่ขายทองเขาขายชีจีอย่างเดียววะ
ทำใจไว้วุฒิทุกวงการอ่ะมันมีคู่แข่งหมดอ่ะ น่าเป็นช่างซ่อมรถ อาชีพเดียวกันแท้ๆยังมาแย่งกันมาตีกันเลย ทำทุกวิถีทางบางทีคุยกูไม่ได้แย่งเว้ยเอออยากได้ก็เอาไหม เห็นพี่มีเงินกูก็ดีใจเฮีย แต่เขานี่ ถ้ามีปืนคงยิงกูแล้วอ่ะ จริง
มึงก็รู้นี่
กูไปนอกเมืองใช่ป่ะ เตะเตะเตะกูไม่ได้เตะกูเว้ยกูจอดมอไซค์เก็บเก็บอุปกรณ์ครับกล่องอยู่
อ่า
ขโมยรถกูไปให้กูเดินกลับไก่โฟก มึงคิดดูดิ กูกลับมาถึงอ่ะแบบวิ่งกลับมาวิ่งไปเบิก
ลูกค้าก็เล่นร้านอ่ะ
วิ่งไปเบิกรถที่คุกอ่ะร้านเขาคนเต็มเลย คิดดู
มึงก็เลิกเอามึงก็เชื่อใคร
คนก็เยอะนะแม่งไม่เรียกรถไม่พังกันเลยไงวะ
แต่เคสก็ไม่ค่อยเข้าโทรศัพท์มา เคสกูแม่งบัก
ทำไมเราก็พังเหรอ
คือมึงให้กูมาตรง
พี่นาคมีเคส
เอาไปไหม
ได้ได้ผมไปให้ได้
ได้ได้ได้เก็บถ้ามันไกลอ่ะถ้ามันไกลก็แล้วแต่
อืมสักเจ็ดร้อยอ่ะ
ถ้าขั้นต่ำถ้าขั้นต่ำ
คันนี้ไปก็ได้ ใกล้ๆก็ห้าร้อยไกลหน่อยก็สักเจ็ดร้อยไกลเกินอ่ะส้มอย่างเงี้ยไม่ไหว จะสุดแมปเลย
จอดครับจอดทางนี้
เออไม่ได้เติมลมให้เขาดิอยากจะเติมลมมาจัดให้เขาหน่อย อารมณ์ในโต๊ะหรือลมธรรมดา
สี่ร้อยเติมลมอ่ะ
เติมสองร้อยเลยร้อยห้าสิบ
เติมลม เติมลมว่ะ เดี๋ยวถามพ็อปสตางค์ก่อนสตางค์ทำพ็อปเสร็จยัง สตางค์ทำพ็อปเสร็จยัง
ทำเสร็จแล้วพี่แต่ต้อง reserve อย่างเดียวพี่ เพราะว่ามันต้องเพิ่ม item นั้นลงไปใน เอส คิว แอล ด้วย
หมุนตามไหม
อ่าตามพี่ตาม
โอ้มันส่งมากวนอ่ะ
ส่งอะไรส่งอะไรนี่เลย
ส่ง จี พี เอส อ่ะจุดมันอยู่ตรงเนี้ยอู่นั้นมันส่งมา
อ่าท่านลองดูนะน่าจะได้แล้วมั้ง ครับเดี๋ยวก็ใส่เสื้อผ้าด้วย แล้วก็ เออ ก็ไล่จับปกติอะท็อปไล่จับมีเคสอะไรก็ไล่จับปกติไม่ไม่ต้องมีนอกเครื่องแบบแล้วล่ะ โอเคครับผม
เฮ้ยใครก็ต่อยกันไปเร็วปิดอูเล่นไปเร็ว
แจ้งมีคนโพสต์ข้อความมาว่ามีคนเล่นกัญชาที่กระลาดไป
เขาต่อยที่ไหนอะเฮีย
ไกลกะลากะลา
คันนี้คันนี้คันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยแต่รถใครก็ไม่รู้
เฮ้ยคันนี้รถเสียเหรอ
ผมไม่ได้เรียก
ใจเย็นใจเย็นเจอโจรขับรถชน
เอ้าเราไม่ฟัง
พี่ตีไว้หน่อยได้ครับไปใช้ออกก็เก็บคืนแล้วก็ค่อยแลกกันไป
มีใครรถเสียไหมคะ
ไม่มีใคร
วิ่งตามโจรแล้วหยงชุน
มีมวย
ใส่บินสี่พันอะไรคนนี้
ไหนมวยไหนมวยจะดู
รอดูรอดูมวย
ไหน
คนนั้นกันแล้วคนนั้นกันแล้ว
คนนี้คนนี้
ไหนมวยไหนมวย
สมปองบอกว่าเดิมพันตา
มาตามไอ้เนี่ยนะมาตามทวิตนะเพราะว่ามีคนสูบกัญชานะมีรูปภาพด้วย
อ๋อสองเช้าอ๋อนึกว่าตาเดียวแสนหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
เงินแสน
ทุกคนไปซ่อมรถอย่าไปซ่อมคนนี้นะเขาใส่บินสี่พันเลยนะ
กับมึงคนเดียวกูใส่ทีกูจะใส่ให้ด้วยตอนเนี้ย
พี่ไปพูดอย่างนั้น
กูจะใส่สักล้านหนึ่งเอาไหมไอเลโอ
ผมขับเข้าไปยังไม่ซ่อมได้ซ้ำยังเสียเงินเลย
ถ้ามึงพูดเยอะกว่านี้กูจะใส่ล้านหนึ่งอ่ะ
เอาตรงนี้ไปเลยบอกเขาก็เอาตรงนี้ไปเลย
เก็บแท็บเล็ตให้หน่อยใต้ท้องรถ
คานท่าไหนอ่ะ
มึงพูดอีกดิเลโอพูดอีกกูจะใส่มึงล้านหนึ่งพูดอีก
ไม่ครับพี่น่ารักพี่น่ารักมาก
เฮ้ยลีโอลินดาแมนอย่าไปกลัวดิ
พี่น่ารักใส่หมวกน่ารักหมี
ห้าสิบเอ็ด
กวนตีนกูนะกูใส่ล้านหนึ่งเลยเฮียชีวิตมึงก็ต้องเป็นเงินแล้วมั้ง
ล่าสุดยกมือไหว้
ทำไมไม่ถอยรถ
เหมือนนิกกี้ไหมครับเหมือนนิกกี้ไหม
นานน้องร้องเลย
นิกกี้ไข่ไม่ใช่
ใช่แล้ว
นิสัยเราอ่ะเหมือนนิกกี้ไง
หนึ่งสองสาม
หญิงงง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่ทองแดงเรียกอ่ะ
อ่าตรงไหน
พี่ทองแดงอยู่นู่นนะต้นไม้ใครใครเกี่ยวข้องไปด้วย
เขาจะต่อยกันปะเนี่ย
เขาจะต่อยกันครับเขาจะต่อยกัน
เขาต่อยกันเหรอ
จะตุยกันเติมพันแสนหนึ่งกำลังปรึกษา
ใช่เหรอแล้วมันแสนนึงเลยเหรอเฮียเขาเยอะ
ความรักโง่แต่กำลังคุยกันอยู่
ความสามวัน
พี่ทองแดงเขาคุยกับครอบครัวก่อน
แสนหนึ่งนี่ไม่ได้นอนด้วยนะ
ความสามวันด้วย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคูณสามนะแสนหนึ่งนะ
เขาจะเอาก็เฮ้ยคนเขาแบบนั่นนะ
ก็ชั่วโมงหนึ่งทำได้แค่สี่พันนะพี่ผมกินเงินไปสี่สามวัน
ชั่วโมงสามพันเลยเหรอสี่พันเลยเหรอ
ก็น้องเขาออกตัว
ทำอะไรอ่ะสี่พันอ่ะ
ทำไก่ไงคูณสองเนี่ยมันได้รอบละ
อ๋อใช่อ๋อคูณสองใช่
เมิร์ฟ
ไม่ไม่น้องอยากได้หมีไหม
น้องยังไม่มี
เห็นมาสักที
คิดไปเองหรือพี่ใส่ทั้งหมวกกันน็อกทั้งหมวกหมีนะ
ใช่ใช่ใส่แล้วคิด
เมิร์ฟข้าวมาหน่อย
ใส่หมดใส่หมด
เป่าสามสี่เก้า
หมวกกันน็อกหมี
อ๋อเฮียไปแล้วครับ
เอาเห็นเขาโพสต์วิดีโอใช่หรอ
ไอจิมมี่มึงแก๊งใครเนี่ย
ไปหน่อย
เพราะตอนนี้อยู่พี่ทองแดงอยู่พี่
อยู่ทองแดงเหรอรวยไหมรวยไหม
ผมไม่รวยหรอกครับโดนตีนเนี่ยผมเนี่ยไปโดนตีนมาเนี่ย
แล้วมึงไม่คุยกับทองแดงอ่ะ
นี่ก็นี่ไงก็คุยกันอยู่นี่ไงนี่ไงหนึ่งหนึ่งกับเขาอยู่นี่ไงรอหนึ่งหนึ่งเขาหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งแสนเหรอ
เขามาท้าผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนน่ะตอนแรกอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วเขาเสียเหรอ ทำไมทองแดงมันแต่งตัวรวยจังวะ
มันเสียอาผมด้วนเลย
เออ ทรง
พี่ว่าไง
ทรงได้ปะ
เลขสามหกศูนย์พี่
ไป
นี่ไงแม่บ้าน
ที่นะ
โชคดีนะจิมมี่โชคดี
เอาที่ไหนอ่ะ
เอา
เอานี่เลย
ตรงนี้เขาบอกหน่วงอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไอ้นี่อีกอ่ะ
มันแค่ข้ออ้าง
เขาก็อ้างอ่ะเขาก็อ้างอ่ะ
หน่วงมันก็หน่วงทั้งคู่แหละ
ผมจะบอกเลยว่าผม
เออใช่
เอาสองในสามใช่ไหม
ได้
สองในสามแสน
เอ่อติดต่อหมอให้คนหนึ่งเดี๋ยวไม่ได้ต้องไปนอนโรงหมออีก
เครียดตลอด
ดีเอ็มป่ะ
เนี่ย
ไกลเกินเอานี่เลย แล้วไปคุยให้
ตาเดียวจบดิตาเดียวจบบอกไปเลยตาเดียวจบไปเลย
เขาบริน้ำครับหมอไปแล้วครับ
ลิงล้ม
บางบางเล่นผิดคนระวังชีวิตเปลี่ยนนะบาง
ผมผมพูดผมพูดมาเราซื้อครับเพื่อนเราซื้อ
เออ เล่นผิดคนชีวิตเปลี่ยนเด้อ
พี่บังเอากับผมปะ
ลูกพี่ครับลูกพี่ครับเอาแต่ผมนะครับลูกพี่
เล่นมวยไหมเล่นมวยไหมห้าหนึ่งห้าหนึ่งจิมมี่ห้าหนึ่ง
หญิงได้ยินปะ
ฮะคุยกูเหรอ
มึงอ่ะ
ครับผมครับ
เล่นไหมพี่
เขาถามผมหนึ่งหนึ่งลูกลูกพี่จัดให้ผม
อะไรอ่ะเอาอะไรนะ
เสื้อแดงนี่ครับเอาเลยครับ
เอาอะไร
เอาเสื้อแดงนี่ครับ
เอาเสื้อแดงเอาทำไม
แพ้เสียจักรยานอ่ะนะ
ลูกพี่ซอยผมนะครับ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะจักรยาน
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งจิมมี่
กูเลิกกระทืบคนแล้วอย่าให้กูกระทืบคนเลยเดี๋ยวหลุดไอ้สัตว์
แม่งมีจักรยาน
โอ้ยป่องโดนจับ
จักรยานคอลเลกชัน แจ่มใสคอลเลกชัน
โอ้ ผู้ใดวะหมอตะวัน
ไอ้ทองแดงนั้นวันนี้เหมือนเสียเอาผมนวดทุกวันทุกวันเลยนะ
โดนบังคับโดนบังคับไม่ใส่ ต้องรอ ต้องรอให้เขาใส่หมวกด้วยครับ ชัด
โดนสาวบังคับให้ใส่นะ
ไอ้ไอ้
หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องเลยพาขึ้น
แซบ
ไอ้เมิร์ฟไอ้เมิร์ฟข้าว
ไม่มี
ไอ้สมบูรณ์อยู่ไหนวะ
ใครมีข้าวใครมีข้าว
เฮ้ยเชฟสมบูรณ์นะ
เชฟมีข้าวเปล่า
เมื่อกี้เชฟเพิ่งไปทำข้าวมา
สามสี่เก้า
เชฟยังไม่ได้ไปโปส้มเลย
เชฟสามสี่เก้าเชฟ
เชฟ เชฟ
อะไรเอ่ยหัวหยิก
ข้าวอยู่ไหนวะสามสี่เก้า
ไม่ใช่เม่น
หญิงก็จะแตก
ว่าเชฟรวยสุดแล้วเนี่ยดูทรงละเชฟรวยสุด
ไอ้บูนขอขอข้าวหน่อย
อ่าตายไปเถอะ
ผมผมผมก็หิว
เรียบร้อย เรียบร้อย ใจเย็นลินดาแมนเฮ้ย
ตากูจะไหล
ไอ้ยังขำเชฟว่ะ ไอ้เหี้ยเชฟเป็นผู้กำหนดชีวิตยิ่งกว่าตำรวจอีกนะเนี่ย
ไอ้บูน
เขาประชุมกันถึงพรุ่งนี้ไปถามเมิร์ฟไปถามเขาหน่อยดิ
ถามอะไรนะ
ไปจอด
เขาประชุมกันถึงพรุ่งนี้เลยเหรอ
จอด จอดเทกกันนะจอดจอดเทกกันนะนี่เทกกัน
ใครเขากินข้าวต่อหน้ากูพาปิด
บอกเลยว่าเทกเลยพี่ลีโอไปยืนตรงนั้นพี่ลีโอจะต่อยเหรอ
ขอตำรวจกันยังวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตำรวจจ้องจับแล้ว
พาขึ้น
จิมมี่ลดน้ำมันก่อนไหม
มีใครไม่ข้าวบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าเขาฝากมาบอกว่าไปเรียกมันมาดิไปเรียกมาดิ
สามเจ็ดสอง
ฝากบอกเนี่ย
อะไรอ่ะ
ยกที่หนึ่ง
ขา
เฮ้ยเนี่ยให้ตำรวจให้ตำรวจไปเรียกดิให้ตำรวจไปเรียกดิ
มีกรรมการ
เขาก็เรียกให้มึงไปนู่นอ่ะคนเดียวอ่ะ
คุยกับตำรวจยัง
เอ่อมีอะไรแจ้งตำรวจด้วยนะครับเดี๋ยว
เอ้ยขอขอยืม
ว่าไงที่รัก
ตำรวจคนนี้ที่ลวนลามหรือเปล่า
เอ้ยไปแล้วนะ
ไปไหน
ใช่ใช่ใช่คนนี้เลย
ได้เงินเท่าไหร่วันนี้
แจ้งให้ครับผม
เออเดี๋ยวเชฟมาเดี๋ยวเชฟโทรเข้า
โอเค
ตอนนี้มีแปดพันแล้ว
เขามีตังค์เป็นแสนแต่เขาอุบอิบ
ใช่เหรอ
ก็แย่แล้วแปดพันดูไหม
มีเป็นแสนเหรอ
มีเป็นแสนก็ไปซื้อรถสองหมื่นหรอก
ปอง ปองปองไม่ให้ปอง
รอบนี้แดงรอบนี้แดง
โอ้โหหน้าตาหล่อขึ้นเลยอ่ะป๋อง
ไม่แดง
เป็นไงบ้างเลยวันสบายดีไหม
สบายดีมาก
ไอ้ขอสามร้อยไอ้ขอสามร้อย
ขายบัตรศัลยกรรมหนึ่งร้อยเคเขาแจกฟรี
ไอ้
ยังไงสบายดีไหม
มึงยูบอกไอ้
นิดหน่อย
สบายไม่ดีเลยลีโอเลิกกับแฟนไปแล้ว
ไอ้ขอสามร้อยสามสี่เจ็ด
ธรรมดา
บังลมโต๊ะมาอีกแล้วเว้ย
ไม่พบยอมจัก
เด็กโต๊ะบ่
บังลมโต๊ะ
อะไรยังไงเรียบร้อยใช่ไหม
แดงอีกรอบ
แล้วแสน
บังโต๊ะบัง
เดี๋ยวก็นอน
สามร้อย
แล้วที่ไหน
ไอ้หนูอย่าขับเดี๋ยวโดนจับ
เฮ้ย
อย่าไปแย่ขับรถเขา
อย่าอย่านอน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 
จะเอาตรงนี้เลยปะล่ะ
เดี๋ยวโดนจับ
ดื้อเราอ่ะดื้อดื้อต้องโดนแล้วมั้งคนดื้อต้องโดนอะไรนะ
ไอ้ได้ยินกูบอไอ้
ได้ข้าวมาแล้ว
ไม่
เมื่อเมื่อกระเป๋ายังกระเป๋ายัง
ไม่เล่นแล้วกู
เมื่อกระเป๋ายังเมื่อฮัลโหลฮัลโหล
เอ่อสามสี่เจ็ดสามสี่เจ็ด
มันจะได้ตีกันปะเนี่ยถามจริง
ตีครับตีครับ
ตำรวจมาแล้วไอ้เหี้ยเขาจะตีแล้วมั้ง
ตำรวจ
เอ่อไม่ได้นะ
ครับ
ผมผมแนะนำว่าให้ไปตรงมันมีลานจอดรถอยู่ซอยซอกตึกตรงนู้นน่ะเนี่ยไปล็อกหนึ่งเนี่ยล็อกถนนหนึ่งเนี่ยผ่าไฟแดงไปอยู่ซ้ายมือ
อ่าได้
นะครับ
ทำไมต้องเชียร์ทำไมต้องเชียร์
อ้าวลิโออ้าว
อ้าว
โอ้ย
ไอ้เรื่องอยู่ดีไม่ว่าดีเอา
อ่าจริง
พนักงานนะผมจะพนักงาน
ถ้าเป็นพี่ชายกูนะกูจับแล้วดูหมิ่นไอ้สัตว์จริงดูหมิ่นแล้วกูใส่บินเป็นล้านหนึ่งอ่ะให้แม่งแบบว่าใช้หนี่ไอ้เหี้ย
ไปไปตรง
ขอโทษเจ้าพนักงานนะพูดดังๆว่าขอโทษครับขอโทษครับคุณตำรวจ
ขอโทษโทษครับคุณตำรวจ
ลงไงวะเนี่ยถ้าครั้งหน้ามีอีกนะครับ
ลง
คุณก็รู้นะว่าตกบันไดเป็นไง
ตกบันไดตกบันไดเป็นไงเจ็บสิสัตว์
ตกบันไดอีกแล้ว
ไม่อยากตกแล้ว
ว่าไงเพื่อน